ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมหมอวีนะครับเช่นเคยวันนี้แต่วันนี้นอกสถานที่นะครับเรามาที่ฟาร์มจระเข้ศรีอยุธยานะครับแล้วเรามาทำอะไรกันหมอวีมาทำอะไรคราวนี้คือที่ผมมาเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำวัคซีนตัวเล็กกันนะครับแต่เราก็ไม่ได้มาแบบมาทำวัคซีนอย่างเดียววันนี้ก็พาเหมือนพาแฟนคลับเราเนี่ยครับมาดูว่าที่หมอทำงานอยู่เนี่ยกับสัตว์ประเภทเสือสิงโตนะครับ พวก liger ทั้งหลายเนี่ยอยู่กันยังไงเด็กๆอยู่กันยังไงเดี๋ยวเราก็จะมี ภาพให้คุณได้เห็นได้ชมน่ารักน่ารักนะครับเพราะว่าพวกนี้จะเป็น liger และสิงโตที่เชื่องนะครับก็คือคลุกคลีอยู่กับมนุษย์มาตั้งแต่เด็กๆนะครับก็เราสามารถสัมผัสได้ด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเราติดตามดูกันนะครับว่ามี liger และสิงโตที่ น่าชมแล้วก็มีความน่ารักอย่างไรนะครับผม ครับผมอันนี้ก็เป็นกรงใหญ่นะครับแล้วก็ ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย นะครับก็จะมี ความแปลกประหลาดนิดนึงเพราะว่าโดยปกติเนี่ยเราจะแทบไม่ได้เห็น liger กันเลยนะครับเพราะว่า liger เนี่ยเป็นลูกผสมระหว่าง ตัวพ่อที่เป็นสิงโตตัวแม่ที่เป็นเสือนะครับก็จะมีคุณลักษณะของสองสายพันธุ์นะครับรวมกันตั้งแต่ มีความเป็นสิงโตอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ยังคงเหลือลายที่เป็นลายเสือนะครับอยู่ครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกันแต่คุณลักษณะพิเศษของมันอีกอันหนึ่งของ liger ก็คือมันมีขนาดที่ใหญ่มากครับมันใหญ่กว่าตัวที่เป็นพ่อของมันที่เป็นสิงโตอีกนะครับเพราะฉะนั้นมันมียีนอันหนึ่งที่มันสามารถเจริญเติบโตได้มากกว่าขนาดจริงๆของสิงโตซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าโดยปกติเนี่ยสิงโตเนี่ยจะเป็นตัวที่มีขนาดใหญ่กว่าเสือนะครับแล้วก็พวกนี้เขาจะโตแบบไม่สุดเลยครับหรือจะโตได้จนอายุสองขวบครึ่งซะด้วยซ้ำไปอย่างที่ตัวที่เราเห็นนี้แค่ขวบกับอีกสิบเดือนนั่นเองตัวนี้ก็ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่ากิโลปกติเนี่ยเสือที่ใช้นะครับในการทำ liger เนี่ยก็คือตัวตัวพ่อเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นสิงโตอยู่แล้วนะครับสิงโตเพศผู้แต่เพศเมียที่เราจะเลือกใช้เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ที่เป็นตัวเมีย ที่เป็นเสือนะครับเป็นสายพันธุ์ไหนก็ได้แต่โดยปกติเราจะเลือก หลักๆคือเบงกอลครับเพราะว่ามันเลี้ยงง่ายมันดูแลง่ายมันค่อนข้างจะเจริญเติบโตได้ดีในประเทศไทยอันนี้ที่นี่เราก็มี liger ถึงห้าตัวนะครับก็ไม่ธรรมดาแล้วล่ะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเป็น liger ที่ไม่เชื่องนะครับเป็น liger ที่สามารถจับเล่นได้ทุกตัวเลยนะครับ สวยงามมากสวยงามมาก
อย่างลายหรือ mark เขาแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกัน
ฮะ ใช่ครับก็คือ mark ของมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเสือนั่นแหละครับเพียงแต่ว่า mark แต่ละตัวก็เหมือนลายนิ้วมือครับจะไม่มีความที่ไม่มีตัวไหนซ้ำกันเลยลายโดยรวมตั้งแต่หัวจดหางเนี่ยจะไม่มีตัวไหนซ้ำกันเลยหรือบางทีแอบมีลายดอกแบบสิงโตด้วยนะนะครับลองสังเกตดีๆหลายๆตัวยังคงเหลืออยู่ อันนี้เขาก็จะอยู่กันอย่างสบายเลยนะฮะอันนี้เราหัดให้เขา เข้าสังคมได้โดยที่ก็จะมีหมุดเพื่อล่ามไว้นิดนึงจะได้รู้จักว่าเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ตีกันอ่ามาเรามาอีกกรงใหญ่อีกกรงนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิงโตนะครับสิงโตที่เลี้ยงอยู่จะเป็นสิงโตขาวนะครับสิงโตขาวพวกนี้ก็คือเราก็รวบรวม สายพันธุ์มาจากหลายๆฟาร์มนะครับหลายๆสวนสัตว์ในประเทศไทยเราก็รวมๆมานะครับ ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นเพศผู้เพศเมียที่พร้อมสืบพันธุ์แล้วเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วนะครับ ก็พวกนี้เขาก็พร้อมแล้วเราให้ลูกเราไปหลายชุดแล้วนะครับแล้วก็กำลังท้องอยู่อีกสองตัว นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเหมือนโปรแกรมที่เราทำไปเรื่อยๆครับตัวเมียที่สมบูรณ์เราก็สามารถให้เขาออกลูกออกหลานให้เราได้ตลอด
อย่างเงี้ยค่ะเขาผสมธรรมชาติหรือว่าเราต้องช่วยคะ
นะครับ อ๋อโดยปกติอันนี้เราจะเป็นกรงใหญ่เป็นโซนที่เราปล่อยให้เขาผสมพันธุ์กันโดยธรรมชาตินะครับไม่เราเราไม่ได้ไม่ได้ฝืนหรือว่ามีการฉีดฮอร์โมนแต่อย่างใดเพราะว่าโดยปกติเนี่ยตัวผู้มันจะมีฟีโรโมนของมันอยู่แล้วในการปลดปล่อยกลิ่นออกมาเพื่อกระตุ้นให้ตัวเมียเป็นสัด นะครับแล้วพอหลังจากตัวเมียเป็นสัดเนี่ยมันเขาก็เริ่มมีเกี้ยวพาราสีตัวเมียเริ่มมาอ้อนตัวผู้นะครับแล้วก็จะมีกริยาอีกหนึ่งอย่างที่เรารู้ว่าตัวเมียพร้อมแน่นอนก็คือมันจะพยายามตามตัวผู้เลยนะครับแล้วก็หมอบ ใกล้ๆเพื่อให้ตัวผู้ขึ้น
อย่างเมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าให้ลูกมาแล้วสองคอกอันเนี้ยค่ะเขาแล้วเขาคลอดเองธรรมชาติไหมคะหรือ
ครับ ใช่ครับ คลอดเองธรรมชาติครับเพียงแต่ว่า เราต้องมีเราจะมีโซนโซนหนึ่งที่ทำเป็น เหมือนคอกคลอดอะครับเพื่อจะให้เขารู้สึกว่าอยู่ในนั้นแล้วปลอดภัยคือจะไม่โปร่งแบบนี้นะครับก็จะเป็น โซนแล้วเป็นถ้ำด้วยนะฮะเป็นถ้ำให้มันมุดเข้าไปเพื่อแบบ อยู่ในที่สงบแล้วก็เงียบๆไม่ให้ไม่ให้มีใครไปรบกวนมันได้แล้วก็มองไม่เห็นข้างนอกเขาก็จะรู้สึกรีแลกซ์มากกว่าอันนี้โซนตรงนี้เราเป็นโซนที่สำหรับพ่อแม่พันธุ์เดี๋ยวเราจะไปดูโซนสำหรับตัวเล็กเดี๋ยวเราจะมีนี่เรายังทำไม่เสร็จนะครับคือถ้าเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นโซนที่เราสามารถปล่อยรวมได้เลย ครับผม ครับ ก็อันนี้เรามาอยู่ในกรงของเด็กๆนะฮะสายนี้นี่หมอดูแลมาตั้งเล็กแต่เล็กๆแต่จะโตขึ้นมาไม่ได้ครับถ้าไม่มีคุณแนทนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้คือคุณแนทจริงๆคุณแนทคือเจ้าของ ที่นี่ด้วยนะครับเป็นแฟนคุณอรุณนะครับอันนี้ เด็กพวกนี้โตขึ้นมาเนี่ยคือคุณแนทเลี้ยงมาโดยตลอดนะครับตัวตัวตัวนี้เนี่ยเป็นตัวโปรดหมอเลยมันแสบมากนะฮะตัวนี้คือท่านขุนนะครับเป็นสิงโตขาวเพศผู้นะครับเดี๋ยวโตขึ้นก็จะมีแผงคอแต่ตอนนี้ยังไม่มีแผงคอนะครับ แล้วคนนู้นคนนู้นคนนู้น
เพชรค่ะ
คุ้นกับหมอครับเพราะว่าตอนเด็กๆป่วย ตอนเด็กๆป่วย อันนี้ก็จะเป็นลูกที่เราเลี้ยงขึ้นมาตั้งแต่คือเลี้ยงโตที่นี่เลย
ตัวที่นี่ค่ะ
ใช่ ตอนเด็กๆน่ารักมาก นะพวกนี้ก็จะเชื่องแล้วก็ ดูแลไม่ยากแล้วเพราะว่าโตแล้วช่วงเล็กๆก็จะดูแลกันยากนิดนึงเพราะจริงๆเนี่ยสิงโตเนี่ยไม่ใช่สัตว์พื้นถิ่นบ้านเรานะครับก็จะไม่ชอบอากาศที่เย็นจนเกินไปหรือว่าช่วงไหนที่ฝนตกอากาศชื้นๆก็จะมีโรคผิวหนังเนาะ นะฮะซึ่งเป็นเชื้อราได้ง่ายเพราะฉะนั้นพี่เลี้ยงต้องสะอาดจริงๆฮะถ้าไม่สะอาดเนี่ยมันเกิดเชื้อราบนผิวหนังขึ้นมาได้แบบไม่สวยเลยมันจะเป็นด่างๆดวงๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูรุ่นเล็กและรุ่นจูเนียร์เดี๋ยวคือก็คือ Liger ที่เราผ่านมาเนี่ยแหละครับเดี๋ยววันนี้ถึงคิวที่หมอจะต้องทำการฉีดวัคซีนให้เขาละนะครับโดยเฉพาะ วัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับโอเคเดี๋ยวเราจะทำการฉีดวัคซีนให้กับ น้องๆนะครับเพราะว่าโรคพิษสุนัขบ้านี่เป็นอะไรที่ต้องทำนะครับ แล้วนี่เนี่ย เสร็จ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว นิดหน่อยฮะ อ่าไปเดี๋ยวตัวที่สอง
ทีนี้นั่งลง นั่งลงอันนี้นั่งลงเลยนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน นั่งลงเออนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงดีก่อนเออนั่งลง นั่งลงดี
อ้าวพร้อมยัง ครับผม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
หงุดหงิดมันละ เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว หงุดหงิดมัน
หายลูกหายแล้วลูกหายแล้ว
โอเค เรียบร้อย หุ่นหีสุดๆครับก็วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจของหมอแล้วนะครับก็ คราวหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมีทำวัคซีนซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงถ้า ช่วยกัน กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ notification นะครับ เดี๋ยวคราวหน้าจะพามาดูอีกรอบหนึ่งนะคราวหน้าทำห้าถึงห้าตัวนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ